จะบอกให้นะครับเวลาต่อราคาผมเนี่ยนะ ผมอยากจะบอกนะว่าแม่งโคตรหนักเลยของแต่ละอย่างแค่ยกอย่างเดียวก็แทบตายแล้วนะครับ
สองคนไหม
ผมสองครับพี่เสือ
เอามา
พี่เสือข้างนี้กันข้างนี้หนัก เนี่ยครับให้ดูไว้นะครับผม ว่าของมันหนักแค่ไหนอย่าต่อราคาผมเลยครับขอบคุณครับ ผมไปดูแลกันดีกว่าครับ
ผมไม่ได้ต่อนะ
เดี๋ยวปิดรถกันนะ